Good morning everybody from the beautiful little town of Sichon here in Nakhon Si Thammarat province.
คุณเอลลิสชาวอังกฤษได้มาเที่ยวเมืองไทยพร้อมคู่รักคุณอลิเซียเมื่อต้นปีค่ะ หลังจากไปเที่ยวลาวและเวียดนาม พวกเขาได้กลับมาเที่ยวเมืองไทยอีกครั้ง โดยครั้งนี้เป็นการท่องเที่ยวในภาคใต้ของไทยค่ะ ช่อง YouTube ของเขาชื่อช่องเอลลิส ดับเบิลยู อาร์ เป็นช่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวท้องถิ่นและวัฒนธรรมอาหาร การกลับมาสำรวจไทยครั้งนี้ของทั้งคู่จะเป็นอย่างไร พวกเขาจะได้เจออะไรบ้าง
People are really, really nice. You can't want any more. We've just met really nice people. Sichon is an absolutely beautiful little town. Really small vibe, there's palm trees everywhere.
ขณะที่เดินอยู่ข้างถนน เขาได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งออกมาจากบ้าน เมื่อได้คุยกัน เธอก็เชิญทั้งคู่เข้าไปในบ้านของเธอ ซึ่งมีบรรยากาศร่มรื่น ต้นไม้ในบ้านได้รับการดูแลอย่างดี เธอได้หยิบมะม่วงดิบหลายพวง และน้ำปลาหวานที่เธอทำเองให้กับทั้งสอง
Given us, she's given us like an entire carrier bag full. She's picked them fresh off the tree today. She's also given us this homemade pla wan sauce. What is it? Nam pla wan sauce to dip the sour mango into. Amazing woman. That
สิชลเป็นอำเภอเล็กอยู่ชายฝั่งติดกับทะเล มีทิวทัศน์เขียวขจี มองเห็นป่าอยู่ทั่วไป มีต้นมะพร้าวอยู่ทุกที่ อากาศบริสุทธิ์ วิวรอบๆตัวจะไม่มีป่าคอนกรีต ผู้คนยิ้มแย้มเป็นกันเอง จึงเป็นเมืองที่น่าอยู่ในสายตาคุณเอลลิส เขาเคยไปเที่ยวภาคอื่นของไทยมาแล้ว เมื่อได้มาภาคใต้ พบว่าอาหารแต่ละภาคของไทยมีรสชาติต่างกัน อาหารภาคเหนือมีสมุนไพรมาก มีรสชาติกลางๆ ส่วนอาหารอีสานคล้ายกับอาหารเหนือ แต่เผ็ดร้อนมากกว่า อาหารภาคกลางมีรสกลมกล่อมหวานนำ ต่างจากอาหารใต้ที่มีรสเผ็ดกว่าภาคอื่นๆ ทั้งยังมีกลิ่นสมุนไพรเข้มข้น ทำให้มีกลิ่นฉุน เป็นเมนูที่แปลกใหม่สำหรับเขา เขาเป็นชาวต่างชาติที่ทานเผ็ดได้ เมื่อได้ลองชิมแกงไตปลาแล้ว กลับไม่ชอบ เพราะมีกลิ่นแรงไป ส่วนขนมจีนเป็นอาหารยอดนิยมที่มีขายทุกที่ในภาคใต้ มีผักแหนมหลายอย่าง เขาได้ลองชิมแล้วก็ชอบขนมจีนค่ะ สำหรับคั่วกลิ้งเป็นอาหารใต้ที่รสเผ็ดจัดจ้าน ทั้งเผ็ดทั้งร้อน มีพริกสดทั้งสีเขียวและแดง จึงมีความเผ็ดมากกว่าอาหารอื่น แต่มีกลิ่นหอมของตะไคร้และใบมะกรูด จึงเป็นอาหารใต้ที่เขาชอบ
Slow burner. That's one of them where in a few minutes I'll be like, bloody hell, that's hot. That is absolutely fantastic because it's so fragrant. Honestly, you can taste the lemongrass. You can obviously really taste the kaffir lime because it's absolutely everywhere. It's just, they should just thrown a hundred kaffir lime leaves on this dish.
คุณเอลลิสได้ชิมแกงส้มใต้ที่มีน้ำแกงเป็นสีเหลืองด้วย มีรสเผ็ดและเปรี้ยว แต่ไม่ค่อยชอบนัก
That is also very spicy. It can like hit you in the throat. A little bit sour. What else is in there?
แกงส้มเป็นอาหารที่ชาวต่างชาติไม่ค่อยชอบ ทำให้แกงส้มเป็นเมนูยอดแย่อันดับที่ สิบสอง ของเว็บไซต์อาหารชื่อดัง ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คนไทยหลายคนชอบแกงส้ม แต่ทำไมแกงส้มเป็นอาหารที่ไม่ถูกปากชาวต่างชาติ ต่างกับแกงไทยที่ใส่กะทิจะได้รับความนิยมมาก มีหลายเหตุผล เป็นต้นว่าน้ำแกงส้มเป็นน้ำใส ทำให้ขาดความเข้มข้น แกงส้มของภาคใต้จะใส่ขมิ้น ทำให้น้ำแกงมีสีเหลือง เรียกกันว่าแกงเหลือง ส่วนแกงส้มภาคกลาง เป็นแกงส้มผักรวม มีพริกแกงปรุงรส ทำให้มีกลิ่นฉุน เป็นแกงที่มีหลายรส ทั้งเผ็ดร้อนหวานและเค็ม จากวัตถุดิบของเครื่องแกงที่ทำให้ปรุงอร่อยได้ยาก ความมีหลายรสชาติจึงเป็นความซับซ้อน เกินกว่าการรับรสที่ชาวต่างชาติคุ้นชินค่ะ แกงส้มเป็นเมนูสุขภาพที่มีประโยชน์คู่ครัวไทยมาช้านาน มีสมุนไพรหลายอย่างที่มากด้วยสรรพคุณ เป็นแกงไทยที่มีเอกลักษณ์ แม้แกงส้มจะเป็นเมนูที่ต่างชาติไม่ชอบก็ตาม ก็ไม่จำเป็นที่คนไทยจะต้องปรับเปลี่ยนสูตร จนต่างชาติยอมรับ แกงส้มก็คือแกงส้ม ได้แต่หวังว่าสักวัน แกงส้มจะกลายเป็นที่รักของคนทั่วโลกบ้าง ในแง่ของแกงเพื่อสุขภาพ
Spoon. Mm. Ah.
ตลอดการเดินทางเที่ยวภาคใต้ เขาเลือกเที่ยวเฉพาะเมืองรองค่ะ ไม่ไปเที่ยวย่านท่องเที่ยวที่มีคนนิยม ทำให้เราพบเห็นความงดงามของหลายเมืองที่ซ่อนอยู่ ได้สัมผัสการใช้ชีวิตแบบไทยๆ เห็นความสงบสุขในชนบท เพลิดเพลินไปกับวัฒนธรรมไทย ที่เขาเข้าไปในท้องถิ่น และมีปฏิสัมพันธ์กับชาวบ้าน โดยไม่มีความคิดแบบนักท่องเที่ยวทั่วไป ซึ่งต่างกับช่อง YouTube ชาวต่างชาติช่องอื่นค่ะ ด้วยบุคลิกที่สุภาพและอ่อนน้อม เขาจึงได้รับการต้อนรับจากคนไทยอย่างอบอุ่นทุกที่ คนไทยชอบในสิ่งที่เขาทำ เขาช่วยประชาสัมพันธ์เมืองไทย คนท้องถิ่นรักในสิ่งที่เขาแสดงออกค่ะ คนทั่วโลกได้เห็นภาพความมีน้ำใจ ในการต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างเป็นมิตร เป็นความแตกต่างที่ประเทศอื่นทำไม่ค่อยได้ สะท้อนให้เห็นว่าคนไทยส่วนใหญ่เป็นเจ้าบ้านที่ดี นักท่องเที่ยวอุ่นใจและปลอดภัยในการมาเที่ยวเมืองไทยอย่างแน่นอน เราขอขอบคุณคุณเอลริสที่อนุญาตให้ช่องสาระสารู้ทำคลิปนี้ด้วยค่ะ อาหารไทยบางอย่างเผ็ดมาก คนไทยบางคนทานไม่ค่อยได้ แต่คุณเอลิสทานได้แบบสบาย จึงแปลกใจว่าเขาเคยปวดท้องบ้างไหม หลังทานอาหารไทยรสจัด เขาบอกเราว่ามีปวดท้องหลังทานเผ็ดบ้างค่ะ หลังทานยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบิน แล้วอาการจะดีขึ้น คุณเอลลีสเป็นชาวอังกฤษที่น่ารัก เมื่อมาเที่ยวไทยก็ทานอาหารไทยแบบคนไทยทานกัน จึงเผยแพร่วัฒนธรรมอาหารไทยไปทั่วโลก เมื่อไปภาคใต้ก็ทานขนมครกจิ้มน้ำตาลแบบวิถีคนใต้ ต่อมาคุณเอลลีสได้มาเที่ยวพัทลุงค่ะ เป็นเมืองที่อากาศเย็นสบาย ทุกที่มีทั้งคนดีและไม่ดี แต่ทุกที่ในการมาเที่ยวเมืองไทย เขาไม่เคยเจอคนไทยที่ไม่ดีเลย ด้วยท่าทางที่สุภาพของเขา ทำให้คนไทยส่วนใหญ่เอ็นดู คนพัทลุงต้อนรับเขาอย่างเป็นมิตร หลายคนใช้ภาษาอังกฤษไม่ได้ ก็ใช้ภาษาไทยพูดคุยอย่างเป็นกันเอง คนไทยยิ้มง่ายใจดี และชอบช่วยเหลือคนอื่น จึงเป็นความสุขในการมาเที่ยวที่ได้เจอคนน่ารัก อาหารไทยที่อร่อย จึงไม่ต้องการสิ่งใดมากไปกว่านี้
Beautiful Thai towns, just meeting the friendly locals, eating good food and just, just having a good time. There's nothing better than this. Oh, that was good as well.
พัทลุงเป็นเมืองรองที่น่าเที่ยว มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมากขึ้น โดยเฉพาะชาวมาเลเซียและสิงคโปร์ มีทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ ชื่อทะเลน้อย มีบัวหลากหลายชนิด ที่บานสะพรั่งมากที่สุดในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนค่ะ เป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่า มีความหลากหลายทางชีวภาพ เป็นลากูนแห่งเดียวของเมืองไทย มีสัตว์น้ำและนกอยู่เป็นจำนวนมาก ทั้งนกอพยพและนกประจำถิ่น เสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ของทะเลน้อยคือควายน้ำค่ะ ที่เกษตรกรในจังหวัดพังงาและสงขลา สืบทอดภูมิปัญญาในการเลี้ยงควายมา สองร้อยห้าสิบ ปี เป็นการเลี้ยงควายให้หากินในพื้นที่ชุ่มน้ำอย่างอิสระ เป็นควายที่มีความพิเศษมากกว่าควายที่อื่น เพราะสามารถปรับการหากินตามธรรมชาติได้ ในยามหน้าน้ำ ทะเลสาบท่วมสูง ไม่มีหญ้า พวกมันก็เปลี่ยนมากินพืชน้ำอย่างสายบัวใบบัวและสาหร่ายในน้ำแทน โดยว่ายน้ำชูคอเป็นฝูง แล้วดำมุดไปใต้น้ำ เอาหลังและขาชี้ฟ้าได้นาน ดำมุดลงไปกินพืชน้ำ ใช้ชีวิตในน้ำได้ทั้งวัน เดินไปในน้ำเรื่อยๆ ตามที่มันต้องการ พอน้ำทะเลสาบลดต่ำลง มีสันดอนโผล่ และมีทุ่งหญ้าขึ้นมา ควายเหล่านี้จะมาเล็มหญ้าบนบกแทน ทะเลน้อยนอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามแล้ว ยังมีเหตุผลที่ว่ามีความมั่นคงทางอาหาร ทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ดีขึ้น มีความหลากหลายทางชีวภาพเกษตร เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นดั้งเดิมในการเลี้ยงควายปลัก เป็นลักษณะภูมิทัศน์ การเลี้ยงควายน้ำในพื้นที่ทะเลน้อย และระบบนิเวศแห่งนี้จึงได้รับการประกาศจากองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ ให้เป็นพื้นที่มรดกโลกทางการเกษตรแห่งแรกของไทยค่ะ
Jack Yao. Green tea. Oh wow, thank you so much. Amazing. Literally just brought us a free ice cream out. Hmm. Really good. Little spot we just found. Hmm. ได้ไหมครับ Oh, second cat.
Oh no.
He's got two other cats. This guy's an absolute legend. He just brought us some ice cold waters for free as well, like, which is exactly what we need in this Thai summer.
ปัตตานีเป็นจังหวัดในชายแดนภาคใต้ที่มีธรรมชาติสวยงามค่ะ ใครหลายคนบอกกับคุณเอลิสว่าปัตตานีอันตรายมีปัญหาเรื่องความปลอดภัยจึงไม่ควรไปเที่ยว เมื่ออยากเห็นบรรยากาศว่าปัตตานีเป็นอย่างไรด้วยตาตัวเอง ทั้งสองได้เดินทางมาปัตตานีด้วยรถไฟค่ะ ปัตตานีเป็นดินแดนที่ผสมผสานระหว่างไทยจีนและมุสลิม เมืองนี้จึงแตกต่างกับจังหวัดอื่นมีสิ่งที่เหมือนกันคือ คนปัตตานีเป็นมิตร ไม่ต่างกับคนไทยภาคอื่นๆ สถานการณ์ในตัวเมืองก็ปกติไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
But we're very excited to be here because we want to see what it's like ourselves, obviously.
คุณเอลิสและคุณอลิเซียปรับตัวเข้ากับผู้คนในท้องถิ่นและอากาศร้อนในเมืองไทยได้ดี ทั้งยังทานอาหารไทยได้ทุกอย่างค่ะ การแสดงออกอย่างสุภาพ การให้เกียรติผู้คนไม่ว่าจะไปที่ไหน ทำให้คนไทยชอบเขา ได้รับความเอ็นดูจากคนไทยไปทุกที่ ในวันนี้ทั้งสองได้สำรวจย่านชุมชนเมืองเก่าปัตตานี ได้เจอผู้หญิงไทยสวมชุดจีน ดึงตัวทั้งสองให้เข้าร่วมกับกลุ่มทัวร์ผู้สูงอายุที่มาจากกรุงเทพ เข้าไปชมบ้านโบราณด้วยกัน
Award from UNESCO for two years. You can go to see together.
Oh, okay. Are you sure?
Okay, welcome.
Oh, thank you. ขอบคุณครับ
เดี๋ยวน้อง
This lady just um, roped us in to look at this old, old Chinese house, I'm guessing it is. With the guide. Bloody hell, we're, we're joining in with all the Thais now. Oh. So just before I head in here, I'll just tell you what's happened. We were just walking down the street. Then one of these lovely ladies from this Thai tour group just pulled us in and said, come on, join us.
เมื่อทั้งสองหลงไปกับทัวร์ผู้สูงวัย เป็นคุณลุงคุณป้าที่น่ารัก และชอบการถ่ายรูปเป็นพิเศษ มีความวุ่นวายเล็กน้อยกับคำถามมากมาย ทำให้คนดูและลุ้นไป แต่ทั้งสองก็ผ่านพ้นมาได้ค่ะ เขาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มทัวร์กับนักท่องเที่ยวที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
The pics.
One two หนึ่งสองสาม
<laughs> Um, the group tour. How funny is this?
คุณเอลีสได้ไปเที่ยวครบทุกภาคของไทยแล้ว แต่ละภาคมีลักษณะภูมิศาสตร์แตกต่างกัน แต่ละภาคมีอาหารที่แตกต่างกัน ทำให้เมืองไทยมีความหลากหลายน่ามาเที่ยว แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่แตกต่างกัน คือคนไทยทุกคนใจดี มีความเป็นมิตรค่ะ ต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างอบอุ่น เป็นเสน่ห์ที่น่ารัก ท่านผู้ชมคะ ความมีเสน่ห์ของคนไทยเป็นรากเหง้าที่เป็นเอกลักษณ์ ทำให้ต่างชาติอยากมาสัมผัส อยากเห็นคนไทยรักษาเอกลักษณ์นี้ไว้ตลอดไป ท่านผู้ชมรู้สึกอย่างไร เชิญได้ในกระดานคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องสาระสารู้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ